เดี๋ยวหนูมานะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ใส่ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่า หนูเนี่ยได้รับตำแหน่งโอ้ย หนูได้รับตำแหน่งเป็นนางงามทุกวันนะคะ หนูเสียใจมาก ป้าแจงบอกว่าใส่ไม่ได้ หนูจะได้เป็นนางงามสักหน่อย ขอบคุณนะคะ ทุกมาลัยน้ำใจนะคะ หนูมีมงกุฎนะ มีมงกุฎ หลายอันเลย แล้วก็มีสายสะพายด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกมาลัยน้ำใจเลยนะคะ หนูขอสวัสดีก่อน สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางโซเชียลนะคะ หลายๆช่องเลย ทุกช่องเลย สวัสดีด้วยนะคะ แล้วก็ทางไลฟ์สดของสอนสุพรรณโชว์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของ ทางซ้ายมือ มีของใครบ้างคะเนี่ย สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านแพ้วจ๋า ส่งเสียงเข้าไปใน YouTube โซเชียลหน่อยเลย โอ้โห น่ารักมาก ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอพูดคุยกับแม่ๆหายคิดถึงก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูไม่เคยมาที่บ้านแพ้วเลยนะคะ เป็นก็ พอเห็นพ่อพ่อแม่เยอะแบบนี้นะคะ ก็หนูมาอีกได้ไหมคะ ได้ อย่าลืมจ้างหนูมาอีกนะคะ หนูจะได้มาบ่อยๆ แล้วพอจบนี่อย่าเพิ่งลุกไปไหนกันเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะรำวง เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ไหนแม่แม่ใครมารำวงกับหนูมั่งเถอะ ยกมือหน่อย โอ้โห เดี๋ยวหนูจะไปแอบเต้นอยู่ข้างเวทีนะคะ ถ้าคุณนิวไม่เห็นเดี๋ยวก็กระโดดลงมา อยู่กันหลายๆคนจะได้ อะไรนะคะ ใครเต้นด้วยนะคะ ย่า ย่า ย่านี่ไม่เท่าไหร่ค่ะ ย่าไม่ค่อยชอบเต้น ถ้าคนชอบเต้นเนี่ยต้องยกให้ป้าแจง ป้าแจงคนชอบเต้นนะคะ แฮชแท็กทุกคลิปเลยจะเห็นป้าแจงแบบขาแบบไปแล้ว ทีแรกก็จะให้ย่าเต้นนั่นแหละค่ะ แต่กลัวไม่คุ้มค่ายา กลัวไม่คุ้มนะคะ เนี่ยซื้อบัตรเข้ามาไม่เคยเต้นเลย เขิน ไปยืนเขินอยู่นั่นแหละ มาแล้ว จะมาเต้นเหรอ ไหนอาจารย์โชว์หน่อย พอแล้ว อายเขา โหย่าอายุก็สูงวัยแล้วยังมาเต้นอีกโอ้ เดี๋ยวต้องมานั่งนวดกันอีก บน แม่วันเกิดหนูจะเล่าให้ฟังนะคะวันเกิดหนูล่าสุดอ่ะมาเต้นกันย่าเนี่ยเต้นแรงสุด
รู้ได้ไงไม่ตกมอไซค์รู้ได้ไงรู้ว่า
ไปยืนโยกอยู่ ข้างๆเวทีกลับบ้านมา
ก็ในเฟซไงเราเป็นเฟซกัน
เป็นเพื่อนเหรอ
บนเช้ามาเท่านั้นแหละ
เราเป็นเพื่อนกันวันนั้นแล้วก็เห็นไปนอนโรงพยาบาล
โยกค่ะ บอกหนู
เออ
ต้นข้าวไม่น่าเต้นเลยปวดขา
ไปนอนโรงพยาบาล แล้วคือสลบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่นู่นน่ะอยู่ท่ามปากกา3 วันเนี่ย
เหรอก็
โอเคค่ะแม่ๆเราฮากันมาเยอะแล้ว
เอ บอกให้หายไวๆอยู่นะในเฟซอ่ะ
ฝากเพลงเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวนะคะ
คงไม่ได้อ่าน นะ
พี่ๆทหารทุกๆท่านเลยนะคะ
พรุ่งนี้งานฟรีป่ะเนี่ย
เชิญรับฟังจ้า
พรุ่งนี้โพธารามงานฟรี พรุ่งนี้โพธารามงานฟรี
โอ้ไม่ได้ไปแล้วมา2 คืนแล้ววันละหมันเหนื่อยอันนี้เห็นอยู่ใกล้40 โล อยู่เอ้ยสายสี่
อ๋อ
ถ้าไปโพธาราไปก็ไกลแล้วส่วนไปวัดละหมัน70 โล ไปวัดละหมันทั้ง2 คืน
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อนเมื่อถึงตอนวันที่พี่ลาจาก แทบขาดใจน้ำตาไหลพรากคนที่เคยรักต้องมาจากไกล สู่ชายแดนน้องแสนอาลัย ใจเอ๋ยใจ ไม่เคยจากกันเอ๋ยชอบดอกอ้อ ว่าน้องจะรอไม่ แปรผัน เอ๋ยชอบ อันฉัน จะเฝ้ารอวันที่นั้น มา ขอบคุณค่ะ ไทยเราต้องเป็นไทยอ่อนไหว ชาติสำคัญนะพ่อทหารกล้า เกิดเป็นชายที่ได้ มีหน้า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด เอกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทยใหญ่หลวงเอ๋ยชอบดอกรัก ใครมาหานหัก เราต้อง ห่วง เอ้ยชอบพุ่มพวงเพื่อไทยทั้งปวงเราต้อง ยอมพลี ขอบคุณค่ะ คนที่อยู่แนวหลังยังคอยยังเฝ้าคอยคอยพี่นั้นคืนที่ เกิดเป็นชายไม่ให้เสียหน้าที่ ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ขอคุณพระชน ให้รอดปลอดภัยเอ้ยชอบ อาตรีเพียงปีสองปี น้องนี้รอไว้ เอ้ยชอบ ลำใหญ่ ขอเพียงทหารไทย พ้นภัย กลับมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ